ได้แล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนก็พบกับช่อง E H-NINE อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กันที่ สตราสบูร์ก นะครับ โอเค วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว มีผองเพื่อนมาด้วยนะครับ ทักทาย สวัสดีครับ เนาะ ช่วงนี้ตอนนี้สตราสบูร์กเป็นช่วงตลาดคริสต์มาสนะครับ หรือ Marché Noël คนเยอะมาก ดูได้ <laughs> เขาเล่นกับเรา เสร็จ อยากแนะนำตัวไหม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> นะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่ ไม่ฝากความรู้อะไรไว้ทั้งนั้นด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตลาดคริสต์มาส ก็คือตลาดนั่นเอง ไม่มีอะไร แต่เป็นตลาดช่วงคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เนาะ <laughs>
ให้กินเลย
ใช่ มันเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่า เบรเซลนะคะ
ใช่
จะลองกิน
ใช่ มันคือ pretzel salé เนาะอันเนี้ย
อืมอืม
รสชาติเป็นไง
เค็มเค็มนิดนิด
อือฮึ
อืมแป้งแต่แป้งก็อร่อย นุ่ม
นุ่ม ดูหน่อยสิ เหมือนไหมเหมือนที่โรงแรมปะ
เหมือนแต่เค็มกว่า
เค็มมีมีเค็มกว่าอีกเหรอ
เริ่ม เริ่มเค็มเริ่มเค็ม
ดูสิ
<laughs>
มาดาม
<laughs>
Merci. Bonne soirée à vous. มาดาม <laughs> มาดาม
แป๊บนึงมันมันมืดอ่ะเอาฝั่งไหนอะ
ไป ต้องถอยกลับไป ด้านนี้ด้านนี้
โอเคเออได้ได้ได้
มันจะอร่อยไหมอะ อร่อยมาก อร่อยมาก C'est c'est hyper bon. <laughs> Oui,
<laughs>
hyper bon quoi. Non, c'est cinq euros parce que c'est c'est quatre euros par le jus d'orange et un euro pour verre. Ouais. อร่อยมาก กินไหม ได้แล้ว Pomme d'amour นะฮะ มันก็คือ หลบเด็กก่อน หลบเด็กก่อน ต้องถ่ายจากตรงนี้นะมีแสง เรามาชิมกันนะฮะ แกะไม่ออก แกะไม่ออก <laughs> Pomme d'amour ก็คือแอปเปิลแห่งความรักนะฮะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันทำไมถึงเรียกว่าแอปเปิลแห่งความรัก แต่ตอนเนี้ยไม่รักแล้ว แกะไม่ออก
ทีมงานช่วยหน่อยไหมคะ? <laughs>
แกะไม่ออก อันนี้คือน่าจะช่วยไม่ได้ <laughs> กับถุงมือ
แน่
เฮ้ย มาจริง
แหมดูถูกแรงอาจารย์ตองนะครับ ทุกวัน
นะคะ น่า น่าจะเป็นแอปเปิลทั้งลูกเลยปะ
ใช่ครับ เป็นแอปเปิลเขียวครับ
ไม่รู้ต้องชิม
ใช่ ทำไมผมถึงรู้ใช่ไหมครับว่า เป็นแอปเปิลเขียวอะครับ
ไปยืนดู
เพราะว่านี่ครับทีมงานครับ
กินไม่ได้
กล้องแพนไปที่ ที่ลำนั้นเลยครับ
<laughs> เดี๋ยว
ปัญหาใหญ่นั้นคือกัดไม่เข้า
งานไม่เข้า
เพราะว่าน้ำตาลมันแข็งมากใช่ป่ะ
อืม
ฟันหักนะคะ ไปนัดหมอฟันกัน
เข้าแล้ว
ตกลงเป็นแอปเปิลเขียวจริงหรือเปล่าครับ
อืม ข้างในมันคือแอปเปิลเขียว แล้วข้างนอกก็เป็นน้ำตาล
เนี่ยค่ะแอปเปิลเขียวอยู่ตรง
นี่ครับทีมงานแพนกล้อง
<laughs> มันมีอยู่ในลังครับ
<laughs>
มันเป็นแอปเปิลสีเขียว แล้วก็เป็นตัวน้ำตาลที่เป็นสีแดง นั่นแหละว่า อร่อยแหละ
อร่อยเลย ได้อยู่เท่ากับ
ได้อยู่
เท่ากับ <laughs>
อร่อย เมื่อกี้ซื้อมาแล้ว ก็มันคือบอกก่อนว่า <laughs> ข้างล่างมันคือมันฝรั่ง แล้วไอ้ข้างบนเนี่ย มันก็คือเห็ดชมปิญญงบวกกับไก่นะครับ ซึ่งไอ้ข้างไอ้มันฝรั่งเนี่ย มันก็คือ une pomme de terre ใช่ไหมใช่ une pomme de terre ชื่อเล่นมันก็คือ une patate นั่นแหละ เป็นชื่อเล่นมันนะเรียก une patate โอเค เดี๋ยวเราจะลองชิม จริงๆแอบชิมไปแล้ว อ่าอร่อย มันก็จะเค็มๆหน่อยนะ ตามแบบสไตล์อาหารยุโรป เค็มๆ มันๆ ใช่ นั่นแหละจบแล้ว แต่อร่อย
<chuckles>
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องและสิ่งนี้ก็คือ bûche Noël
รู้เลยตาเอียงไปเนี่ยตอนนี้
อันนี้คือฝีมือของ
เพื่อนคนหนึ่ง
แต่เราจะค่อยให้ดูทีหลังนะว่าใครเป็นคนตัด <laughs> เนาะแล้วก็อันนี้ นี่
สวยงาม <chuckles>
สวยงามเท่ากันเป๊ะๆนะฮะอันนั้นเนี่ยก็มันคือมันทำจากอะไรนะอันนี้มันเป็น bûche Noël
อ่ากีใช่ไหม
กีใช่เป็น le gui ก็คือเป็นแบบของขึ้นชื่อเมืองเบอร์ตานหรือเปล่าไม่รู้มันมีทั่วไปแหละ
<laughs> จะมีแอลกอฮอล์นิดหน่อย
ใช่จะเป็นแบบ bûche Noël ที่มีแอลกอฮอล์นิดนึงส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ bûche au citron
อืม
เนาะก็คือจะเป็น
เมอร์แคงเก้มีมันมีเมอแรงข้างบน
มะนาว เนื้อมี มี ใช่เรียกว่าอะไรนะ
เมอร์แคงเก้
เมอร์คังเก้เฮ้ยทำไมมันชื่อมันเก๋ <laughs> แล้วก็
citron meringue
อ่า citron meringue ส่วนอันนี้ ช็อกโกแลตจบละ
นั่นแหละ
<laughs> ก็เป็นช็อกโกแลตนะฮะแล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นคนนี้คนตัด <laughs> อันนี้ อันนี้ก็คือคนนี้เป็นคนตัด <laughs> อันนี้เราตัดเอง
อืม
ก็ไม่อยากจะอวดนะมันเท่ากัน นั่นแหละถ้ามันเรียก bûche Noël ไม่รู้
อืม
เนาะกินเถอะ
ก็เหมือนเหมือนบูชนะอืมเหมือนขอนไม้ขอนอืม
bûche bûche คือแปลว่าอะไร ขอนไม้ นี่คือขอนไม้ นี่นะขอนไม้ฝรั่งก็เป็นแบบนี้ภาพตัดไปที่ขอนไม้บ้านเรา โอเคกินได้ละ สำหรับตลาดคริสต์มาสใน Strasbourg นะครับผมก็เหมือนว่าเขาจะเริ่มมีตลาดเนี่ยตั้งแต่ก่อนเอ่อช่วงคริสต์มาสประมาณเดือนหนึ่งจนถึงประมาณช่วงวันคริสต์มาสเลยแล้วก็จบลงนะครับผมซึ่งเอ่อมันจริงๆไม่ได้มีแค่ที่ Strasbourg ที่เดียวมันมีทุกที่ในในในเมืองใหญ่ๆหรือเมืองเล็กๆก็อาจจะมีตลาดเล็กๆอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็คือ เอ่อแบบมันเป็นช่วงก่อนคริสต์มาสวันนี้ที่ประมาณที่ยี่สิบใช่ไหมมันก็ที่ฝรั่งเศสมันก็เริ่มโควิดก็เริ่มอันตรายทุกคนก็เริ่มกลับหันกลับมาใส่แมสแล้วอันนี้ก็คือตอนเดินเที่ยวต่างๆนี่ก็ต้องใส่แมสเหมือนกันนะครับผมต้องใส่แมสเลยแล้วก็มีคนคอยเดินเตือนด้วยนะว่าใส่แมสใส่แมสใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตลาดน่ารักมากนะครับมีทุกอย่างเลยเต็มไปหมดเลย ดูสิ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Marché Noël ของเมือง Strasbourg นะครับผมก็เอ่อจริงๆมันไม่ไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะมันไม่รู้จะให้ความรู้หรือมันจะพูดถึงเรื่องอะไรแต่คือให้ดูว่ามันสวยมันแบบมันเหมาะกับงานคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยแบบ <tsk> มันดีประทับใจนะครับที่จริงเมืองตัวตลาดเองมันไม่ได้มีแค่เป็นจุดเล็กๆนะมันกระจายตัวอยู่ในทั่วเขตเมืองทั้งหมดเลยแล้วมันก็จะรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยจนแบบมันกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตลาดเล็กๆที่มาต่อๆๆๆกันจนกลายเป็นตลาดใหญ่ทั้งเมืองเลยเขาก็เลยให้ชื่อมันว่าแบบเป็นแบบ La Capitale de Noël เลยคือแบบเป็นเมืองหลวงของคนคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเหมาะสมนะคำเนี้ยเหมาะสมกับเมืองนี้มากนะครับก็เอาล่ะวันนี้ก็เท่านี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่คราวหน้าจะพาไปไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็เอ่อสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า Joyeux Noël นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันคริสต์มาสก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันคราวหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ <chuckles>